สวัสดีค่ะ ปลูกผักสวนครัวอยากให้มีต้นที่สมบูรณ์ และมีลูกที่สวย ใบเขียว ใบหนา ใบงาม มาติดตามกันเลยค่ะ วันนี้เรานำสารอาหารต่างๆมาบำรุงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ค่ะ ให้เขามีใบที่เขียว ใบที่งาม ต้นสมบูรณ์ค่ะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ค่ะ หลากหลายชนิดค่ะ ถ้าเขามีต้นที่สมบูรณ์ แมลงต่างๆจะมารบกวนเขาน้อยมากเลยค่ะ ผักคะน้าและพริกขี้หนูสวนค่ะ ที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ เราจะใช้แค่สองสิ่งเท่านั้นค่ะ น้ำซาวข้าวและไข่ค่ะ น้ำซาวข้าวอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆค่ะ ส่วนไข่เขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมีวิตามิน เอ วิตามิน อี และหลากหลายสารอาหารเลยค่ะ เราก็มาคนให้เขาค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยเร่งในการเจริญเติบโตค่ะ จะทำให้ใบเขียว ใบงาม ใบหนา ต้นแข็งแรง และต้นจะมีความสมบูรณ์มากค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปรดต้นพืชผักสวนครัวที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ ผักคะน้าค่ะ เราปลูกร่วมด้วยกับกระเทียมค่ะ เราจะปลูกผักคะน้าก่อนค่ะ กระเทียมเราปลูกที่หลังค่ะ ถ้าเราตัดผักคะน้าไปกิน เดี๋ยวต้นกระเทียมเขาจะต้นใหญ่ขึ้นมาค่ะ เราปลูกครั้งเดียว เราปลูกผักได้สองชนิดเลยค่ะ ค่ะ ผักคะน้าที่เราได้ปลูกในตะกร้าค่ะ และกระเทียมค่ะ เราปลูกไว้กินใบค่ะ เรานำสารอาหารมาบำรุงให้เขาค่ะ เพื่อจะให้เขามีใบที่เขียว ใบที่หนา ใบสมบูรณ์ ต้นแข็งแรงค่ะ ส่วนตะกร้านี้เราก็ปลูกผักคะน้าไปก่อนค่ะ ส่วนผักกระถอมเราปลูกที่หลังค่ะ ปลูกตะกร้าหนึ่งสองอย่างเลยค่ะ ถ้าผักคะน้าโตขึ้น เราจะตัดไปกินก่อนค่ะ และเราจะเหลือผักกระถอมไว้ที่หลังค่ะ ปลูกครั้งเดียวได้ผักสองชนิดเลยค่ะ เรานำฮอร์โมน น้ำซาวข้าวและไข่มาลดให้เขาเลยค่ะ ส่วนมะเขือเทศที่ต้นเขายังเล็กค่ะ ที่เราปลูกไว้ในวงปูนค่ะ ท่อปูนที่เราปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ริมน้ำ อากาศดีทำให้เขามีต้นที่สมบูรณ์ค่ะ เราก็นำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวมาลดให้เขาค่ะ ฮอร์โมนเราสามารถลดให้เขาหลากหลายอย่างค่ะ ถ้าเรานำอาหารที่หลากหลายอย่างมาบำรุงให้เขา เขาจะมีต้นที่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนพริกที่เราปลูกลงดินค่ะ เรานำมาลดให้เขาค่ะ เพื่อจะให้เขามีรากที่แข็งแรงค่ะ ส่วนมะระขี้นกค่ะ ที่เราได้ปลูกลงกระถางค่ะ เราเพิ่งย้ายต้นกล้าลงกระถาง เรายังไม่ลดให้เขาค่ะ ให้เขามีต้นที่แข็งแรงกว่านี้ เราถึงลดฮอร์โมนให้เขาค่ะ สูตรนี้ยังมาช่วยบำรุงมะเขือเทศให้มีลูกที่สมบูรณ์ค่ะ และมีต้นที่แข็งแรงค่ะ ถ้าเรานำฮอร์โมนต่างๆมาลดให้เขา ต้นของเขามีความสมบูรณ์ แมลงต่างๆจะมารบกวนเขาน้อยมากค่ะ ส่วนอัตราส่วนที่เรานำมาลดให้เขา เรากะพอประมาณค่ะ เราสามารถนำฮอร์โมนชนิดอื่นมาลดให้เขาค่ะ เพื่อบำรุงต้นใบและรากค่ะ ก็เป็นสารอาหารอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เรานำมาลดให้เขาค่ะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ค่ะ เราหาแบบง่ายๆค่ะ ไข่แดงและน้ำซาวข้าวค่ะ ส่วนต้นมะเขือและต้นพริกที่มีต้นไม่งาม เราสามารถนำมาลดเพื่อฟื้นฟูทำให้เขามีต้นที่เขียวและต้นที่งามได้ค่ะ